สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของสิว ปัญหาการเกิดสิวหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวนะคะ ปัญหาที่หนึ่งก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ พ่อหรือว่าแม่ที่เป็นสิวเรามีโอกาสที่จะเกิดสิวนะคะทุกคน ปัจจัยที่สองก็คืออ่าสิวฮอร์โมน สิวฮอร์โมนเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงระหว่างช่วงวัยรุ่น หรือจะเป็นช่วงที่เราเป็นประจำเดือน ตรงเนี้ยก็จะทำให้สิวฮอร์โมนเกิดขึ้นบนใบหน้า สาม จะเป็นเรื่องของการแกะสิว แคะสิว บีบสิว อ่ะ ตรงเนี้ยในมือของเราอ่ะจะมีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราไปบีบสิวขึ้นมาเม็ดนึง มันจะเพิ่มทวีคูณเป็นสองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด หรืออาจจะเรื้อรังเต็มหน้าเลยก็ได้ สี่นะคะ ก็คือการแพ้เครื่องสำอาง การเลือกเครื่องสำอางที่มันมันไม่ถูกกับหน้าเรา แล้วเรามีอาการแพ้เกิดสิว ผดสิว ผื่นสิวคันอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างที่ห้า ปัญหาที่ห้าก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าที่ไม่ล้ำลึก หรือการทำความสะอาดผิวหน้าที่ไม่สะอาดพอ ตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดสิว อ่ะ อย่างที่หกที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่เหมาะสมกับสภาพผิวหน้าเรา อ่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับผิวหน้า ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิวได้นะคะ วันนี้เติ้ลจะมานำเสนอหรือจะมาแนะนำตัวที่ช่วยลดการเกิดสิวใหม่ ก็คือตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าซูเปอร์เซรั่ม เขาจะมีคุณสมบัติก็คือช่วยลดสาเหตุการเกิดใหม่ของสิว อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงล้ำลึก แล้วยังเหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยนะคะทุกคน อีกอย่างก็คือตัวนี้โดยเฉพาะคนที่ใช้อะไรก็แพ้ อ่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือผิวแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ คือผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ ก็ถ้าใครใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแล้ว แต่ว่าสิวยังไม่หายหรือว่าสิวไม่ลดลงสักที เติ้ลก็อยากจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เติ้ลก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย